ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับว่า ซยะจีอะลันนาซิซะนาวาตุนจะมาถึงมนุษย์ในยุคสมัยหนึ่ง ยุคสมัยที่ว่าก็คือยุคสมัยนี้แหละครับพี่น้อง ซะนาวาตุนคอดดาอาต ยุคสมัยหนึ่งเป็นยุคสมัยแห่งการหลอกลวง เป็นยุคสมัยแห่งการ โกหกยูซัดดิกุฟีฮัลกาซิบ คนที่พูดจริง นะครับ คนที่พูดจริงก็จะถูกกล่าวหาว่าพูดเท็จ วะยุกัซซิบุฟีฮัสซอดิก คนที่พูดเท็จก็จะถูกกล่าวว่าพูดจริง วะยุตะมนุฟีฮัลคออิน คนที่บิดพริ้วคนที่ไม่รักษาอามานะห์จะถูกมอบหมายให้รับผิดชอบในเรื่องราวต่างๆวะยุคาวินูฟีฮัลอามีนแต่คนที่มีอามานะห์มีความรับผิดชอบ จะถูกผลักไม่ให้รับผิดชอบในสิ่งที่เป็นเรื่องราวต่างๆวะยันติกุฟีฮัรรุวัยบิดะฮ์ ท่านนบีบอกนะครับว่าและในยุคสมัยนั้นเนี่ยคนที่เป็นรุวัยบิดะฮ์ก็จะเกิดขึ้นก็จะกล่าวออกมาพูดกันอย่างมากมาย กีลายารอซูลุลลอฮ์ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้กล่าวถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่ามันรุวัยบิดะฮ์ยารอซูลุลลอฮ์ อะไรคือความหมายของรุวัยบิดะฮ์โอ้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีบอกนะครับว่าอัรรอจุลุอัตตาฟิฮุยันติกุฟีอัมรินอามะห์ก็คือคนที่ไม่มีวิชาความรู้คนที่ไม่น่าเชื่อถือคนที่ไม่มีอามานะห์ แต่จะออกมาพูดจะออกมารับผิดชอบในสังคม ทุกวันนี้เนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมามีผู้รู้ครูบาอาจารย์ของเราหลายๆท่านนะครับได้เสียชีวิตไป นะครับบุคคลผู้ที่ยืนหยัด บุคคลผู้ที่ เผยแพร่ในสิ่งที่เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหลายๆท่านได้เสียชีวิตไป จนกระทั่งทุกวันนี้เรากลับเห็นคนที่ไม่มีความรู้ ไม่ได้มีมารยาทที่ถูกต้องไม่มีอามานะห์ในเรื่องของวิชาการออกมาพูดในเรื่องราวของศาสนาออกมาชี้นำในสังคมจนกระทั่งทำให้เกิดความแตกแยก แม้แต่ในกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นซุนนะห์ มันกำลังเกิดขึ้นมันกำลังเป็นสิ่งที่กำลังสะท้อนถึงสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับว่าเป็นยุคสมัยของรุวัยบิฎะฮ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับจะรับฟังในเรื่องราวที่เป็นวิชาความรู้เนี่ยจะต้องดูจะต้องตรวจสอบนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่วางอยู่บนพื้นฐานของกีตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ด้วยกับการอธิบายของบรรดานักวิชาการบรรดาผู้รู้จริงๆหรือเปล่า อย่าฟังกันเอามันนะครับอยากจะเตือนเอาไว้อย่าฟังศาสนากันเอามันอย่าฟังศาสนาเพื่อที่จะเอาชนะ นะครับเราฟังศาสนาเพื่อเพิ่มพูนความรู้เราฟังศาสนาเพื่อที่จะนำมาสู่การปฏิบัติเราฟังศาสนาเพื่อที่จะปรับปรุงตัวของเราเราไม่ได้ฟังศาสนาเพื่อที่จะนำมาในการฮุกกลมในการตัดสินกลุ่มนั้นกลุ่มนี้บุคคลนั้นบุคคลนี้เราเรียนรู้ในศาสนาเพื่อให้เกิดความรักในสังคมของเรา